ในตอนแรกที่คุณยังไม่มีผลลัพธ์จะยังไม่มีใครตามคุณอย่างแน่นอนทำยังไงที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ จนไปถึงจุดที่ทำให้คนยอมรับคุณ คนตามคุณได้ คนที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์หลายคน มีผู้ติดตามเป็นหลักแสนหลักล้านไลฟ์แต่ละทีก็มีคนติดตามเขาเป็นหลักพันหลักหมื่นทำคลิปปล่อยออกมาแต่ละคลิปยอดวิวเป็นหลักหมื่นหลักแสน จนไปถึงหลักล้าน มือใหม่ออนไลน์ทำยังไงที่จะทำอย่างเขาได้บ้าง ก่อนหน้าที่ครูคีโอจะมาได้หลักแสนออนไลน์ครูคีโอก็เคยอยู่จุดนั้นมาก่อนสงสัยว่าทำยังไงเราถึงจะไปถึงจุดตรงนั้นได้ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูคีโอเรียนรู้และทำมันมาโดยตลอด และก็อยากจะแชร์ให้คุณได้รู้ด้วย นั่นก็คือ การที่เราตัวเราเองเป็นแฟนคลับหรือว่า FC ให้กับตัวคุณเอง จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดหมายที่คุณต้องการ มันจะมีช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า hard time คุณจะหนักใจ กังวลใจขับเคี่ยวใจ คุณจะไม่สบายใจจะทุกข์ใจ จะรู้สึกว่าทำยังไง ฉันจึงจะได้ตรงสิ่งนั้นนะคุณต้องคิดว่าอย่างน้อยมันก็มีฉันเองนี่แหละ ในตอนแรกที่เป็นแฟนคลับ คอยเชียร์ตัวเอง คอยให้กำลังใจตัวเอง และตัวคุณเองก็ต้องทำมันบ่อยๆ ถี่ๆ ซ้ำๆ จนทำให้คนเชื่อถือและยอมรับ จนสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย